สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
สิไปไสมานี่
ไปปากซอง
ไปซื้อเค้ก
ไปยังปากซองนะ
ไปซื้อเค้ก
ไปซื้อเค้ก
ซื้อเค้กเค้กไม่เห็นยัง
เค้ก
มาเป่าวันเกิดน้อง
มันเกิดแพ้นะ
วันเกิดจันหอม
เป็นมาคิงคำ
หอมเอ๋ย
เอา <laughs> ไปเลยพี่น้องไอ้ไปซื้อเค้กพี่น้องไอ้เขาไปในเมืองมันนี่พี่น้องมากับลูกสาวสองคน
ลาย
สาม
สองเป็นสามก็พอเด้
อืม
ไปเลยพี่น้องไอ้ ไปเลยพี่น้องไอ้ไปซื้อเค้กพี่น้อง งานวันเกิดลูกสาวหลา อัดสามมันนี่ มากับคิงคำ แล้วก็ไอ้ทอน ลูกเจกับเราเพิ่นมานำเพิ่นไห้อยากมานำลูกเจกับเรา
จะหา
ฮะ
จะหา
บ่ได้ไห้บ่ แม่นบ่คือว่าไห้อยากไปคือว่า
ลอย
อันนี้เบิ่งสภาพพี่น้อง คนทางเข้าไปในเมืองพี่น้อง คนทางเข้าไปในเมืองทางแดงพี่น้อง
ทางเรือปลา เรียน
งานวันเกิดลูกสาวมันในวันที่หนึ่งเดือนหก ครบรอบหนึ่งปีพี่เนี่ยพี่น้องมาเนี่ย เขาไปซื้อเค้กก่อนพี่น้องไอ้ ไปพอกันอยู่ในเมืองคนละพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันทางมันทางวิบากร้ายพี่น้องเนี่ยมึงรู้คนทางเลย ย่านจังไหนพารถล่มซะไปซื้อของเค้กซะพี่น้องไอ้ อ่า ไปพอกันอยู่ในเมืองคนละพี่น้องมองซื้อเค้กคนละพี่น้องไอ้ ตอนนี้มาหอดในเมืองพี่น้องฮอดร้านเค้กพี่น้องเค้กข้ามหมักสีหยัง
อุ้ย
ใครเบิ่งดู ไปเลือกเค้กพี่น้อง ขาวไปเลยคิงคำ
อาชีพก็มี ไอ้เหี้ยพัน
ห้าสิบพัน
หาชีพเอาตัวหาชีพ บัตรในโลกนี่
พวกพวกในหาสิบมันเลย
อ่า
บัตรในโลก
มันเลยดอยวะ
อันนภัสสรเอาตัวนี้ไว้เลย
ณพัดซอน
โดยโดยไม่ยิ่งนะ นางนภัสสร โอ้เค้กก็มีหลายสีอีกเอ้ยเอาสีหน่อยบ่ อุ้ยคนเลือกสีเขียว ราคาหาหมื่นพี่น้อง ซื้อให้ลูกสาวนภัสสรเพิ่นกำลังไปเฮ็ดซื้อ เข้าไปย่าน่ะ ไปเลือกหยัง
แต่เลข
ฮะ
เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่ง
เขียนเลขหนึ่งได้ไหน
เอามันเป็นเลขหนึ่ง
มันมีบอลหันนะ
นี่
ซื้อเค้กพี่น้องได้เค้กแล้วตอนนี้ตอนนี้เขามาในเมืองนะ
อุ้ยมีแต่เลขแปดกับเลข
กำลังเลือก เบิ่งดีๆเลย
อุ้ย เลขหนึ่ง
เอาเห็นยังจะเอาเห็นยังเลย มันมีอย่างเลขหนึ่งแบบใด
มันเป็นเลขหนึ่งนะ
เราไปติดใส่หันเปล่า
เอาไปเสียบลงมันก็มีอ่างมี
ห้าบางทีแบบนี้เลย
อาเป็น
เรากำลังห่อเค้กให้พี่น้อง
กัน
ไปขอบใจได้หลาย ไป ยังอันเลขเลขหนึ่งยังผลเอาเข้ามาเข้าใจ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งทั้งหมด
หนึ่งหนึ่งมัดละ
แม่นแต่เลขหกเลขเจ็ดเลข
นะ <laughs> เอาโอเค เอาที่เอา
ถึงง่าย เป็นเลขเจ็ด
หาเลขหนึ่งกับผมมีเอาที่เอานี่ ไปสิถือ
เอามากิเล
ไปใช่ไหม
มันมีมักกะลอง
อ่าฮะ
ลอง มันมีมักกะลอง
มันก็ลองนั่นแหละ
มักกะลอง
อาจจะพาอัดอีกพอกัน
มักกะลองคิดถึงได้มักกะลอง
มันก็ลองในเค้กนี่
มีมักกะลอง
ขี่รถจักรไปน้องอัดสามเลย
มีมันมีอันนั้นด้วยมักมิโล
นี่ยัง
มันมิโล
มันมีโลมันมีโลเป็นอะไร
มันนิ่มๆหอม
เมื่อพี่น้องไอ้วันได้เค้กเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หลังจากได้เค้กแล้วยังฮะกกำลังเมื่อตอนนี้พี่น้อง เพราะว่าตอนอยู่ในเมืองนี่ บกล้าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งย่านเพื่อความปลอดภัยรถมันหลายพี่น้อง อันนี้มิตรทายทางกลับเมื่อนี่พี่น้องเอ้ย ได้เค้กแล้วก็เมื่อแล้วพี่น้องไอ้บัตรทาเมื่อเป่าเค้ก พี่น้อง สาวสองคน
เค้กก่อนละหาพัน
หาหมื่นใช่ไหม
หาหมื่นแล้วก็ไปซื้อกันแล้ว
ถ้าหลันก็ละหาหมื่นกีบเด้อ
หา หาลาบ
รถแก้หลับ เอาใจแก้
เอาฟาดไฟแหละพี่น้อง
ใจ
คุณถามพี่น้องครับ คุณน้องข้าวหน่อยครับพี่น้อง เป็นยัง แค่แต่แค่กุ้งไงกุ้งกุ้ง สภาพประเทศยังวุ่นบึ้นอยู่
หม้อกันพะโล้ยังใส่มาได้นี่ น้อยมันจะชมกันเลยเนาะ มามาแม่นก
จัดงานวันเกิดพี่น้องวันเกิดลูกสาว
สาวหลา
สาวหลา สิเป่าเค้กได้อยู่บ่
ทำทำปีนที่หนึ่งกันหกวันปลูกต้นไม้พ่อ
เจ้าของงานนะใช่เจ้าของงานนะ
ทันจักทีบเลยนี่
นี่
ยักไข่ยักไข่
จะฟ้องงาน นับไพ่ไม่นับไพ่เลยไหมนับไพ่เน่
เอาเอาเฮ็ด
มาพี่หมดไพ่
วันเกิดลูกสาวหลาพี่น้อง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
เสร็จสิ้นเปิดไพ่บัดนี้
ไปให้
เปิดไพ่ใบห่อนเด้
ให้ว่าวันนี้ ใหญ่เป็นหมูเป็นมานะโอ๊ยจับนะกว่า เป็นหมูเป็นมาเด้อเด้อเป็นหมูดีเด้อ อ่าหนึ่งปีเด้อหล่ะเด้อ
หนึ่งปีเต็ม
สูงใหญ่สูงใหญ่
อาปันให้ท่าน
สูงใหญ่สูงใหญ่สูงเป็นหมูเป็นมาเด้อ อาจู
ไปแล้วตั้งจังหวะ
ป้าเนี่ยเข่งมืดอยากแล้วโลก
เอาแต่อีโม่กัน
มืดอะไร
ตาบัดได้เรียบาดนั่นบ่ กำลังญาติเค้กกันพี่น้อย
มันนอกมันเคยได้กิน
ยาย่าแซ่บบ่ยาย่า
จะเข้าวันเกิดจะเข้าวันเกิด เอาข้ามเกิด
เอาเค้กด้วยนะ
เขาเกิดกินเค้ก
แต่กระถวยแล้วสุดแตก
หลายที่เค้กก็ลูก
ดู
กินข้าว
เอาใช้คิงคำเขาคันให้น้องมาแก้มึงดู
เก้าสองน่ะ
กาซองหนาติด
น้องคนจะภายนอกคนเบอร์ยังนะ
เอาใช้แก้มึงดู แก้มึงดูคิงคำ
ถ่ายตัวแบบนี้กล่อง
กล่องของขวัญคิงคำเบอร์สี่
เองดินะเฮ้ย
แก้ได้อยู่
ว้ามันจะมันเหนียว
เอาไว้ล้างตู้เลยล้างตู้
รุ่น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 
เอาแข่งกัน หลายชั้นแล้ว
บางครั้งคิงคำก็ต้องมีหยัง
ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
กาสองหนา
ยังเนี่ย
เป็ดกับบ่มีหักปลา เป็ดกับ
ของขวัญคิงคำมาให้น้อง
หอมเอ้ยงงเลย
มันยังอะไร
ของยาย่ามึงดู
แก้มโง่ใหญ่อะ
อ่าบ่งของขวัญ
ยังดีๆได้ยังดีนะ โอ้ไม่ได้นะมีแต่ปลาลักแทนซื่อๆปาก
แล้วคนใหญ่
บ่งของขวัญของยาย่ามีหยังยาย่า
เออหมักแล้วหมักแล้วนะ
หาที่นั่นกูบ่น่ะ
หาจะของแก้หาจะของแก้
ป้า หาสิบเออสองร้อยบ่นี่สองร้อย
เอาแก้ออกเคี้ยว
สองร้อยเจ็ดสิบ
แก้ออกเคี้ยวแก้ว
เบิ่งแก่เบิ่ง
กล่องเนี่ยอื่นมาจ้า
ป้าคนจะหอด
ข้างในอีกเด้อ
คือลายสั้นใช่เนาะลังไปมีการผูกกัน
ไม่ได้
กล่องของขวัญ ไม่ยังมีอีก สามสั้นเลย สามสั้นแล้วของยาย่ายังเวนยังอยู่
โอ้ย มันนอก
เริ่มจะตัดจะเริ่มเปิด
ขอโทษด้วย
รถนอก
กินไปนะ
มาได้คลิป
กินปิกาจูนะ พูดอุ้ยลายเตอได้พูด
มันจะคล้องอัน ของขวัญ
เออ
มันผมตาย สาว
ใส่เองหมดเลยนะ
มันจะ
อ่า
มาเบอร์นี่
เอ๊ะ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 